ภาษานะคะ เลือกเพิ่มภาษาที่ชื่อคลิปเราก่อน ตอนนี้ช่องครัวบ้านนาเมนูเด็ดจะมีคนมองเห็นเป็นภาษาอังกฤษ จีน ญี่ปุ่น เกาหลี เขมร ลาว สวีเดน นอร์เวย์ รัสเซีย เยอรมัน เดี๋ยววันจะทำให้ดูหนึ่งภาษานะคะ เพิ่มเป็นภาษาจีน เราก็มาเลือกภาษาต้นฉบับเป็นจีน ก็ไล่หาจอจานไปค่ะ เอาจีนใส่แล้ว เอาภาษาอะไรดี เอ่อ เดี๋ยวขอเลือกก่อนนะคะ เลือกฟิลิปปินส์ค่ะ เลือกใส่ภาษาฟิลิปปินส์นะคะ ป้อนชื่อช่อง ช่องนี้คือช่องไทยฟู้ดค่ะ วันก็ใส่ไปในภาษาอังกฤษเป็นภาษาฟิลิปปินส์ไปเลยนะคะว่าไทยฟู้ด ส่วนใครที่ทำอย่างอื่น ยกตัวอย่างป้าสู่ชีวิตติดทะเล ป้าสู่ใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ เราต้องตั้งชื่อช่องเราเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ นั่นก็คือแปลชื่อช่องเราเป็นภาษาอังกฤษสำหรับคำค้นหาวันยกตัวอย่างช่องวันชื่อมาดามบ้านนาสวีเดน เวลาวันตั้งชื่อภาษาอื่นวันใช้คำว่ามาดามสวีเดนเป็นภาษาอังกฤษ แล้ววันใช้คำว่าคนไทยเก็บเห็ดในสวีเดนเป็นภาษาอื่นๆ วันเอาคำว่าคนไทยเก็บเห็ดในสวีเดนไปใช้ Google Translate นะคะ พิมพ์คำว่าแปลภาษาใน Google Translate แล้วก็พิมพ์ภาษาต้นฉบับนะคะ เป็นภาษาไทย อย่างนี้นะคะ คนไทยเก็บเห็ดป่าสวีเดน แบบนี้นะคะ แล้วสลับภาษาอังกฤษมาอยู่ต้นภาษาคำว่า Thai College Wild Mushroom in Sweden เสร็จแล้วเราจะแปลเป็นภาษาอะไร ให้เราใช้ภาษาต้นฉบับเป็นภาษาอังกฤษ เสร็จแล้วแปลเป็นภาษาลิทัวเนีย เราจะได้ชื่อช่องเราเป็นภาษาลิทัวเนียแบบนี้ค่ะ เรา Copy นะคะ แล้วก็เอาไปใส่ รู้สึกว่าภาษาลิทัวเนียวันมีแล้วนะคะเอ่อแล้วเราเราต้องเอามาใส่แบบนี้ก่อน อย่างตอนนี้วันใช้แค่คำว่า Thai food เป็นภาษาฟิลิปปินส์ เสร็จแล้ววันกดเสร็จค่ะ พอวันกดเสร็จ เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถไปใส่คลิปเป็นภาษาอื่นๆได้ค่ะ เดี๋ยวนะวันทำอะไรผิดพลาดไป มันไม่บันทึกให้อ่ะ มันมีอะไรล่ะ Thai Kitchen อ๋อ โอเค เผยแพร่ เวลาเราทำอะไรในหน้านี้อย่าลืมเผยแพร่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ช่องครัวบ้านนาเมนูเด็ดมีอังกฤษ จีน ญี่ปุ่น เกาหลี เขมร ลาว สวีเดน นอร์เวย์ รัสเซีย เยอรมัน ฟิลิปปินส์ ทีนี้นี่คือชื่อช่องเราที่คนใช้มือถือภาษาต่างๆเหล่านี้จะเห็นชื่อช่องเราเป็นภาษาเขา ไม่ได้เห็นชื่อช่องเราเป็นชื่อช่องในปัจจุบันนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเรามีภาษาตรงชื่อช่อง ทีนี้เราจะมาใส่ภาษาตรงชื่อคลิปได้แล้วค่ะ ทีนี้เราก็เข้ามาที่ การปรับแต่งเนื้อหาของเราต่อนะคะ อ้าว ทำไมมันไม่ให้ทำอะไรเลยล่ะ เป็นไรอะ น็อกน็อก โอเคค่ะ เราก็มาต่อนะคะ จากคลิปที่เราเปิดเป็นพรีเมียร์ คลิปนี้คือออกอากาศพรุ่งนี้เที่ยง เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีเวลาค่ะทุกคน เราก็จะมาใส่การแปลภาษาดูนะคะ สามเมนูที่อยู่ตรงนี้เราจะทำทุกอย่างค่ะ อันนี้เรียกว่าทำเพื่อตัวเองนะคะทุกคน อันนี้เราเรียกว่าเราช่วยตัวเอง ให้ช่องเราปังและดังได้ด้วยตัวเราเอง มันเหมาะกับบางคนบางช่องเท่านั้นนะคะ บางคลิปบางคนก็ไม่เหมาะสำหรับการใส่ภาษาอื่นๆ เราก็ไม่ต้องสนใจค่ะ แค่คนไทยดูเราเราก็รวยได้แล้วนะคะ แต่สำหรับคนที่อยากเปิดโลกทัศน์ อยากให้คนเมืองนอกเห็นคลิปเราบ้าง และที่สำคัญกฎของการจ่ายเงิน YouTube จะเป็นแบบนี้ เราเป็นคนประเทศไหน ประเทศนั้นจ่ายเงินน้อยๆค่ะ แต่ถ้าเราสามารถให้คนต่างประเทศดูคลิปเราได้ เราจะได้ค่าเงินเยอะขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือ ระบบของ YouTube ค่ะ คือเราต้องพยายามส่งออกคลิปเราออกไปให้คนภายนอกนอกประเทศเราเห็นให้ได้ เราถึงจะได้เงินเยอะขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เมื่อเรามีภามีภาษาตรงชื่อช่องแล้ว เราก็มาใส่ภาษาตรงชื่อคลิป วิธีการใส่ภาษาตรงชื่อคลิปนะ